EP ที่ 5 part ที่ 3 ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ลียามีปากเสียงกับอนันต์ผู้เป็นพ่อ เธอก็ได้ลงลิฟต์มาที่ชั้น 35 และเดินเข้ามายังห้องทำงานของตัวเอง โดยที่มีเจนบอดี้การ์ดส่วนตัวของเธอได้ยืนรออยู่แล้ว Continue เจนที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่า แล้วนายไม่กลัวเหรอคะ ลูกน้องของพ่อนายแต่ละคนเหมือนพวกหมาบ้าทั้งนั้นเลย ลียาขยับตัวออกจากพนักพิงโซฟา และยื่นมือไปหยิบแก้วน้ำที่มีน้ำแข็งเย็นๆอยู่ด้วยขึ้นมาดื่ม ก่อนที่จะพูดว่า ไอ้พวกนั้นทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ยังไงฉันก็เหมือนนายพวกมัน ถึงแม้ว่าพวกมันจะยอมรับหรือไม่ก็ตามแหละนะ เจนที่ยืนฟังอยู่ก็เริ่มมีสีหน้าที่กังวลขึ้นและพูดขึ้นว่า แล้วเรื่องนั้นนายจะทำยังไงต่อไปคะ ลียาเริ่มแสดงสีหน้าที่นิ่งเรียบเมื่อได้ยินคำถามของเจน แววตาของลียาแปรเปลี่ยนไปก่อนที่จะพูดว่า เรื่องนั้นฉันคิดไว้แล้วว่าจะทำยังไงต่อ แล้วต่อไปนี้ถ้ามีใครมายุ่งอีกแล้วก็ ฉันจะสนองคืนอย่างสาสมเลย ท่าทีที่ดูดุดันของลียาในตอนนี้ทำให้เจนที่ถึงแม้จะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันมานาน ก็ยังรู้สึกหวั่นเกรงกับท่าทีนั้น ในขณะนั้นเอง เสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์มือถือของลียาก็ดังขึ้น เมื่อลียายกมือถือขึ้นมาดู ก็ปรากฏว่าเป็นผ้าแพรที่โทรเข้ามา ลียาที่เห็นว่าเป็นผ้าแพรสีหน้าก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนละคนในทันที และรีบลุกพรวดจากโซฟาด้วยความตื่นเต้น ก่อนที่จะกดรับสาย ลียารับสายและพูดขึ้นว่า สวัสดีค่ะคุณผ้าแพร ผ้าแพรก็พูดกลับมาว่า ฮัลโหลค่ะคุณลียา แพรโทรมากวนหรือเปล่าคะ ลียารีบตอบกลับในทันทีโดยที่ไม่คิดอะไร ไม่เลยค่ะ คุณผ้าแพรมีอะไรหรือเปล่าคะ ผ้าแพรเงียบไปสักพักก่อนจะรวบรวมความกล้าและพูดขึ้นว่า คือว่าแพรอยากจะนัดทานข้าวกับคุณลียาพรุ่งนี้จะสะดวกไหมคะ ในเวลาเดียวกัน ณ คอนโดใจกลางกรุงเทพ ผ้าแพรและใบมิ้นที่กำลังนั่งลุ้นกับคำตอบของลียาทางโทรศัพท์ ต่างคนก็ต่างถือหมอนกันคนละใบเพื่อกอดระบายความอัดอั้น และในตอนนั้นเองลียาก็ตอบกลับมาว่า พรุ่งนี้ลียามีประชุมทั้งวันเลยค่ะ ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ ผ้าแพรที่ได้ยินคำตอบของลียา สีหน้าก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความผิดหวัง และหันหน้าไปมองใบมิ้นที่มีสีหน้าไม่ได้ต่างกันนัก ผ้าแพรกำลังจะเอ่ยปากพูดกลับไปว่าไม่เป็นไร แต่ยังไม่ทันจะได้พูด ลียาก็พูดขึ้นมาอีกครั้งว่า ลียาไม่รู้ว่าคุณผ้าแพรจะสะดวกไหมนะคะ ถ้าลียาอยากจะให้คุณผ้าแพรมารอลียาที่ออฟฟิศ สัก ช่วงเย็นๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทานข้าวด้วยกัน แบบนี้คุณพระแพรโอเคไหมคะ ผ้าแพรที่ได้ยินแบบนั้นก็แทบจะกรี๊ดออกมาด้วยความดีใจ แต่ก็ต้องเก็บอาการไว้ก่อนที่จะตอบกลับไปว่า โอเคค่ะ แพรโอเค งั้นพรุ่งนี้แพรไปรอที่ออฟฟิศคุณลียานะคะ ลียาตอบกลับมาอีกว่า ได้ค่ะ ดีใจจังเลยค่ะที่คุณพระแพรยอมมาทานข้าวกับลียาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ลียาให้คนไปรับนะคะ แล้วเจอกันนะคะคุณพระแพร พูดจบลียาก็วางสายไป พระแพรหลังจากคุยกับลียาเสร็จเรียบร้อย ก็หันมากอดเพื่อนสนิทอย่างใบมิ้นด้วยความดีใจ จากนั้นใบมิ้นก็พูดขึ้นว่า เอาล่ะ ตอนนี้โอกาสมาถึงแกแล้ว ใช้โอกาสนี้เคลียร์ทุกอย่างไปเลย ฉันจะช่วยแกเอง แต่ตอนนี้ แกต้องมีชุดสวยๆก่อน พูดจบ ใบมิ้นก็เดินไปเปิดตู้เสื้อผ้าของผ้าแพร และหยิบชุดเดรสออกมาวางเรียงบนเตียงนอน ผ้าแพรที่นั่งมองการกระทำของเพื่อน ก็ประทับใจในความช่วยเหลือของเพื่อน และโผล่เข้ากอดใบมิ้นอีกครั้ง และพูดขึ้นว่า ขอบคุณแกมากๆนะ ที่ คอย support ฉันตลอดเลยอะ ถ้าไม่มีแก ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะเป็นยังไง ใบมิ้นเองก็หันไปยิ้มให้เพื่อนและพูดว่า ก็ฉันเป็นเพื่อนแกนี่ เพื่อนไม่ช่วยเพื่อนจะให้ไปช่วยหมาที่ไหน นี่เลิกทำเป็นซึ้งได้แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาของการทำสวยเท่านั้นจ้ะ เมื่อผ้าแพรเริ่มอารมณ์ดีขึ้น เธอก็เริ่มสนุกกับการหาเสื้อผ้าให้เหมาะกับวันพรุ่งนี้ เธอใส่เสื้อผ้าสวยๆที่เคยซื้อไว้หลายต่อหลายชุด และลองทำผมหลายต่อหลายทรงเพื่อให้ได้ลุคที่สวยที่สุด และในที่สุด เธอก็เจอลุคที่ใช่ เป็นชุดเดรสสีแดงเข้ม เย็บติดกับผ้าชีฟองสีดำ มีเพชรระยิบระยับเม็ดเล็กๆ กระโปรงสั้นที่เป็นจีบบานๆ แขนที่เป็นสายเดี่ยวผูกโบทั้งสองข้าง ผมลอนคลายๆปัดไปด้านข้างเผยให้เห็นใบหูเรียวเล็กข้างหนึ่ง กับรองเท้าส้นสูงคัชชูหัวแหลมสีดำ เผยให้เห็นเรียวขายาวๆของเธอ พระแพรที่ยืนมองตัวเองอยู่หน้ากระจกก็ตกตะลึงกับลุคของตัวเอง ด้วยความที่ไม่มีงานถ่ายแบบมานานทำให้ไม่ค่อยได้มีโอกาสแต่งตัวสวยขนาดนี้สักเท่าไหร่ เธอตื้นตันมากที่ได้เห็นตัวเองในลุคแบบนี้อีกครั้ง ใบมิ้นที่ยืนมองจากข้างหลังก็ตะลึงในความสวยของผ้าแพรไม่แพ้กัน ผ้าแพรเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ก่อนจะหันมาพูดกับใบมิ้นว่า สวยมากเลยแก ขอบคุณมากนะ แกว่าพรุ่งนี้มันจะ work อย่างที่พวกเราคิดไหมอะ